สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาขี่รถ ไป เล่นๆที่ขอบสระนะ ไปดูสระกัน เดี๋ยวเราไปดูสระ เราไปดูสระกันดีกว่า ทำไรป้า แม่ให้มาทำอะไรนะ
แหนงไผ่แตง
แต่งไผ่
แตงไทย
ตัดอันนั้นออกให้ผมด้วยนั่นน่ะ
อะไร
อีต้นที่ตายเนี่ย
เออเขาตัดหมดวะ
เพราะว่าผมจะดึงน้ำบ่อบาดาลในนั้นน่ะขึ้นมา
แล้วตัดทิ้งหมดใช่ไหม
ใช่เอาออกมาเลยอะมากองไว้แล้วเดี๋ยวสุ่มก็ได้
สูงนี่มันจะไหม
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันล้มไปใส่แมคโครมันขุดตอน
ไม่เป็นไร
อันนี้ไง มันเป็นบ่อบาดาลนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เออ
โหน้ำขึ้นเยอะเลยเนี่ย ฝนตกก็ไม่แรงนะป้าแต่ทำไมน้ำขึ้นดิ ตกเบ็ดได้เดี๋ยวหนูเอาปลามาปล่อยก่อน
นี่แหละ
ฮะ
แม่หนูวันนี้ว่างบอกไปทำให้นุชก่อนเดี๋ยวฝนตกจะได้หนอก
ใช่ครับ หนูก็มาดูสระนี่
เออบอกว่าดู
โหน้ำขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เอาที่จะไข่ตกเมื่อเลย ตกมาหลายมื้อแล้ว นั่นบอก บอกมึงตกหมดแล้วมันเตียนหมดแล้วมึงจะทำตรงไหนมีกลัวเราไม่ทำมาบอกที่เลย
น้ำเยอะเลยครับ เดี๋ยวถ้ามันลึกไม่พอผมก็จะขุดลงไปอีกให้มัน ลึก
แดงใช่ลูกหมาไอ้ก้อย มีใครก้อย
มีแต่ปลาสวายนะเนี่ย ผมใส่ปลาสวายไว้ประมาณเยอะอยู่เหมือนกันนะ30-40 ตัวแล้วเนี่ย ถ้าโตเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอเคครับผมสวัสดีครับ แวะ <coughs> ทางก็จะรกๆเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวล้างรถก่อนนะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วมันเลอะ เดี๋ยวเมียจะบ่น <coughs> ก็ไม่เลอะเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องฉีดล้อหน่อย ไปสระมาแป๊บเดียวเปื้อนหมดเลย เขามีอะไรกันวะ รถหวอไปติ้วติ้วติ้วเลย เสร็จเรียบร้อย ครับพี่น้อง